Audio Jungle.
โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทยินดีต้อนรับ นายสุรศักดิ์ อินศรีไกร ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดให้บริการทางการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ ใน 22 จังหวัดของภาคกลาง เปิดรับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 151 คน ครูและบุคลากรจำนวน 73 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายปรัชญา สมณะช้างเผือก ผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สู่การขับเคลื่อนการจัดการศึกษา และนโยบายเร่งด่วนของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทางโรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทได้ดำเนินงานตามนโยบายดังนี้ ผลความก้าวหน้าของการดำเนินงานในนโยบายด้านที่ 1 นโยบายด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทมีการจัดอบรมให้ความรู้ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย และด้านสภาวะแวดล้อมในการทำงาน เพื่อให้ครู บุคลากร และนักเรียนมีสุขภาพอนามัยที่ดี และมีความสุขในการทำงานร่วมกัน อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการอพยพหนีไฟ และการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย นอกจากนั้นยังจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาอัคคีภัย เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น จะสามารถดำเนินการช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วและเป็นระบบ ผลความก้าวหน้าของการดำเนินงานในนโยบายด้านที่ 2 การยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจที่ต้องการส่งเสริมให้ครูมีความรู้ด้านการจัดทำสื่อเทคโนโลยี จึงได้ดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้กับครูและบุคลากร ในการจัดทำสื่อและเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ ที่เหมาะกับความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาความสามารถของผู้เรียนด้านดนตรี ศิลปะ กีฬา และอาชีพ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ และการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อให้ครูมีแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตลอดจนการวัดผลประเมินผลรายปี ตามศักยภาพของผู้เรียน นอกจากการส่งเสริมผู้เรียนด้านวิชาการแล้ว ยังส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน ผ่านโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อส่งเสริมการสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนด้วยกิจกรรมต่างๆ จากการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ส่งผลให้โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว ในปีการศึกษา 2565 ผลความก้าวหน้าของการดำเนินงานในนโยบายด้านที่ 3 การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทได้จัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านสามใยรัก สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน นำข้อมูลที่ได้จากการเยี่ยมบ้าน มาหาแนวทางช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาด้านต่างๆ หรือส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ ผลความก้าวหน้าของการดำเนินงานในนโยบายด้านที่ 4 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทได้ดำเนินการจัดทำเส้นทางชีวิตสู่ความสำเร็จของผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์ผู้เรียนถึงจุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา ส่งเสริมให้ผู้เรียนค้นพบความสามารถและเป้าหมายของตนเอง และมีแผนผังเส้นทางการพัฒนาผู้เรียน เพื่อเป้าหมายสู่ความสำเร็จเป็นรายบุคคล ส่งเสริมกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สู่อาชีพที่มั่นคง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะชีวิตด้านอาชีพต่างๆ เมื่อสำเร็จการศึกษา จะสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ส่งเสริมกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ สนับสนุนนักเรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการทั้งภายในและภายนอก กิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก การศึกษาพิเศษ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองจำนวน 9 รายการ รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองจำนวน 13 รายการ และรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญเงินจำนวน 2 รายการ กิจกรรม Show and Share 2022 การประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัวด้วยบอร์ดคิดไบต์ประเภทโครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อศึกษาและดูแลสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผลความก้าวหน้าของการดำเนินงานในนโยบายด้านที่ 5 การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ การประเมินวิทยาฐานะตามระบบ DPA โดยการนำระบบการประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล มาใช้ในการส่งผ่าน จัดการ และประมวลผลข้อมูลการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน การพัฒนาครูให้มีคุณภาพตามมาตรฐานทางวิชาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากร ได้พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองตามความถนัด เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติงานที่ดูแลรับผิดชอบได้อย่างต่อเนื่องและสร้างสรรค์ ผลความก้าวหน้าของการดำเนินงานในนโยบายด้านที่ 6 การพัฒนาระบบราชการ และการบริการยุคดิจิทัล มีการดำเนินงานโดยการนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนา เช่น การพัฒนาระบบยืม คืน เบิกจ่ายวัสดุครุภัณฑ์ การนิเทศ กำกับ ติดตาม การปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการโดยใช้แอปพลิเคชัน Google Calendar เป็นการสร้างระบบแจ้งเตือนการดำเนินงานตามปฏิทินโดยใช้แอปพลิเคชัน Google Calendar ร่วมกับให้มีการแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน LINE จากการพัฒนางานด้านการศึกษาตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการของโรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท เกิดจากความร่วมมือ ร่วมใจของครูบุคลากร หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ชุมชนและเครือข่ายที่เข้มแข็งของจังหวัดชัยนาท ทำให้การจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ เป็นที่ยอมรับ และนักเรียนสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรี มีความภาคภูมิใจในตนเอง ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข